นี่คือคำถามจริงๆเหรอ
ใช่ เออ อัสสลามุอะลัยกุมครับ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ตอนนี้ดันหลับ
หลับ
ก็เลยหาอะไรทำ
หาอะไรทำนะครับผม
พ่อแม่ก็คือไม่อยากจะว่างเลยใช่ไหมคะ
ไม่อยากจะว่างเลยเราก็เลยจะมาตอบคำถาม
อ๋อ ตอบคำถามเหรอ คำถามอะไรอ่ะ
ใช่ คำถามที่ทุกคนถามมา
กลัวจังเลย
กู <laughs> คำถามแรกมา รู้ไหมคะว่าทอถุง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 แปลว่าอะไร รู้ไหม
ถอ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 ก็แปลว่าห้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 าไหมอ่ะ
เออรู้ได้ไงอ่ะ คีย์บอร์ดในคอมตรงถอถุงอ่ะมันจะเป็นเลขห้าบางครั้งเขาก็ก็ขี้เกียจพิมพ์ห้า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 
ก็ถอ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 ไป
ก็ถอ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 อ่ะคำถามต่อไปพี่ฮันรู้ไหมคะว่า
โอเค
I love you สามพันแปลว่าอะไร
อะไรศัพท์วัยรุ่นเหรอ
ศัพท์วัยรุ่น
อืมบ้าเดี๋ยวขอเดา
<laughs>
อะไรอ่ะ I love you สามพัน I love you สามพันครั้งเหรอ
อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เราก็ไปหาคำตอบมาให้แล้ว มันมาจากหนังเรื่อง Avenger ของ Marvel ในหนังอ่ะเขาจะมีพูดว่า I love you สามพัน
ทำไมอ่ะ
ก็คือเหมือนแบบว่าบอกฉันรักเธอมากอะไรประมาณนี
เห็นไหมฉัน้เดาถูก
แต่เธอไม่รู้มันมาจากไหนไง
ฉันเดาถูกฉันรู้ฉันเดาถูกเห็นไหมฉันฉลาด
โอเค ฉลาดมากเอา เราก็ยังคงอยู่กับคำศัพท์
อีกเหรอ นี่คือคำถามจริงๆเหรอ
ใช่ ใช่ พี่ฮันรู้ความหมายของศัพท์ที่ใช้กันในอินเทอร์เน็ตคำนี้ไหมคะ ปลาเต่าเต้ยหนึ่ง
ตอนนี้มันใช้คำอย่างนี้ในอินเทอร์เน็ตจริงๆเหรอ
ใช่แบบมันจะมีคำว่าปลาเต่าเต้ยหนึ่ง
ใช้ได้ไหน
ก็ใช้อินเทอร์เน็ตไง มันน่าจะหมายความว่าอะไร
ปลาเต่าเต้ยหนึ่งเหรอ
อืม
ไปตลาด
<laughs> ไปช้อปปิ้งในตลาดอย่างนี้ใช่ไหม
เออบอกพี่คะ
ขอปลาเต่าเต้ยหนึ่งขอปลาเต่าเต้ยหนึ่ง
ปลา ปลาเต่าเต้ยหนึ่งตัวค่ะ
อันนี้ก็คือไปหาความหมายในอินเทอร์เน็ตมานะเขาก็บอกว่ามันก็หมายถึงว่าแบบแพง
เออ อะไรแพง
ปลาเต่าเต้ยแพง เข้าใจไหมปลาเต่าเต้ยมันเป็นปลาที่แพง เนี่ยเขาบอกว่าโอกาสพิเศษแล้วชวนเพื่อนไปร้านปลาเต่าเต้ยหนึ่ง พาไปร้านแพงๆ
อ๋อบอกว่าเธอเธอไปร้านปลาเต่าเต้ยหนึ่งกันเหรอ
ใช่ไปร้านแพงๆกัน
เดี๋ยวนะ
<laughs> อันนี้คือความหมายที่เขาบอกมานะ ไม่ได้คิดเอง
ใช้คำว่าแพงๆง่ายกว่าปลาเต่าเต้ยหนึ่ง
เฮ้ยมันไม่วัยรุ่นอ่ะ มันไม่วัยรุ่นอ่ะ เข้าใจไหมเหมือนรุ่นเราสมัยก่อนมันจะ What's up yo What's up yo
ว่า จับจับ
จ้าบจ้าบมากจ้าบมากอะไรอย่างเงี้ย
ไป ปัดแบบใจหนึ่ง
ปาตะเต้ยหนึ่ง คำถามต่อไปนะครับ
โอเค
อยากเห็นรูปพี่เน็ตพี่ฮันตอนเด็กจังเลย
เขินอ่ะอยากเห็นจริงเหรอ
เออ อยากเห็นฮันเนี่ยตอบรูปตอนเด็กๆเนี่ยน่าจะไม่ค่อยเหมือนตอนโตเท่าไหร่
ก็คืออะไรฮันสวยขึ้นเหรอ
เออ แล้วเน็ตล่ะ
เนทเหรอ เนทก็ปากยังทรงเดิมอยู่นะว่า
ถูกต้อง อันดับหน้าเหมือนใคร
เออนั่นน่าเหมือนใคร
ก็น่าจะมาทางเน็ตอะนะ
เหรอ
ดูความเหม่ง เหม่งเดียวกันเลยคำถามต่อไปนะครับปกติแล้วใครช็อปเก่งกว่ากัน <laughs> ไม่จริงเลยฮันอย่ามาอ่ะแต่ว่าทุกวันนี้ถ้าหากว่าเป็นของของลูกใครช็อปซะส่วนใหญ่ก็จะเป็นฮันช็อป
มันมีกรุ๊ปไลน์แบบกรุ๊ปช้อปปิ้งอ่ะโอ้เข้าไปดูแล้วออกไม่ได้เลยอ่ะพอมันถ่ายไปเรื่อยๆอ่ะมันเหมือนมีความอยากได้อ่ะ
เป็นเหยื่อการตลาดไงเธอ พัสดุเข้ามาหน้าบ้านเนี่ยเยอะมากวันหนึ่งเคยมีวันหนึ่งสิบชิ้นใช่ไหมวันนั้นสิบชิ้นใช่ปะ
เวอร์
ใช่ไหมตอบมาก่อนว่าใช่ไหม
ก็ชิ้นเล็ก
<laughs> เห็นไหม
ๆเล็กๆของเธอก็ด้วย
ของเน้นน้อยมากแต่แบบมีโควิดไม่ได้ไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็คือช็อปต่างๆน้อยลงเยอะเนาะ
ไม่น้อยนะ
อ่าแต่ก็ยังสิบชิ้นอยู่ <laughs> คำถามต่อไปนะครับพี่ๆมีหนังที่ชอบซีรีส์ที่ชอบไหมคะ
ชอบไปเนี่ยซงจุงกีเล่นกับซองเฮ
Descendant of the Sun
เออเออจำชื่อไม่ได้แล้วเนี่ยชอบซีรีส์อะไร
ซีรีส์เหรอ ถ้าซีรีส์ก็จะชอบเป็นแบบการแพทย์ก็คือ Grey's Anatomy สิบกว่าซีซั่นนะสิบหกสิบเจ็ดแล้วมั้งตอนนี้ซีซั่นแล้วถ้าภาพยนตร์ล่ะ
ดี อืมอืมอืม อืม ภาพยนตร์เหรอ ไททานิกแก่ไหม
แจ็ครถ
เขาร้องไงนะ
Every night in my dream
<laughs> I see you
I feel you <laughs> ก่อนที่
พอแล้วนะ
ก่อนที่ทุกคนจะแบบว่าตกตะลึงในเสียงของพวกเรา
ทุกคนจะ ปิดเถอะ
ใช่เดี๋ยวทุกคนจะปิดคลิปหนีไปซะก่อนนะครับผมคำถามต่อไปนะครับ
คู่นี้ปิดเถอะ เออ
กิจกรรมยามว่างที่ชอบทำ
ไม่มีไม่ว่าง เลี้ยงลูกไม่ว่าง
<laughs> ตั้งแต่มีลูกไม่ค่อยว่างอะชีวิตอะโดยเฉพาะฮันนะ ก็คือว่างปุ๊บลูกหลับคือต้องทำอาหาร
ใช่ว่างปุ๊บต้องล้างจานว่างปุ๊บต้องทำกับข้าวให้ลูก
ใช่ให้ลูกต่อ แต่ว่าถ้าก็มีเวลาว่างแบบเวลาแบบว่างจริงๆ แบบว่าลูกหลับอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรส่วนใหญ่เล่นมือถือช้อปปิ้ง
เออว่างปุ๊บถ่ายมือถือเพราะว่าไม่ได้ถ่ายทั้งวันเราก็แบบตกดึกลูกหลับปุ๊บลูกถ่ายมือถือ
แต่ว่าก็ถ้าว่างจริงๆ ก็จะดูพวกรายการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คือเราไม่ได้เที่ยวเราก็ดูรายการเที่ยวไปก่อน
เออใช่ตอนนี้ชอบดูรายการอะไรนะ
รายการ Traveler ทู
เออ Travel to สนุกนะของเกาหลี
ของเกาหลีที่เขาไปอาร์เจนตินา
โอ้ยอยากไปอ่ะอยากไปอาร์เจนตินาเลยอ่ะ
ถูกเฝ้ารอต่อไป ไปถึงเฝ้ารอวัคซีน คำถามต่อไปครับ พี่ฮันคะ หนูกำลังจะขึ้นม หก เครียดมากเลย เพราะว่าต้องเรียนออนไลน์ตลอด ก็เลยอยากขอกำลังใจจากพี่ๆหน่อยค่ะ แล้วก็พี่เนสพี่ฮันมีเทคนิคการเรียนอย่างไรบ้าง
ขนาดเราเรียนในในห้องเลคเชอร์อะเรายังหลับอะ ถ้าเรียนออนไลน์อะแบบว่ามันก็ distraction ได้ถือว่าเออต้องสู้แหละอืม
ก็ต้องอาศัยความตั้งใจมากกว่าปกติแต่ว่าทุกวันนี้เราก็ต้องเน้นเรื่องความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่ง
ใช่ ถูก
ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้มีโอกาสที่เราจะ distraction ได้ง่ายจากพวกอินเทอร์เน็ตเอ่ยซีรีส์เอ่ยนู่นนั่นนี่มือถือทีวีอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องโฟกัสเยอะๆ
อืม
ต้องบอกได้คำเดียวว่าสู้ๆ
โอ้จริงก็คือเป็นกำลังใจให้นะก็แบบสู้
อืม ก็สำหรับเทคนิคการเรียนของเราตอนสมัยนานมาแล้ว
ๆอืมต้องถามเนทอ่ะเมื่อนานมาแล้วเนทอ่ะ
เมื่อนานมาแล้ว
ชอบชอบอัดคลิปไอ้อัดไฟล์เสียงเออ
อัดอัดเสียง ก็คือจะมีเครื่องเขาเรียกอะไรเครื่องอัดเสียงอะเหมือนนักข่าวสมัยก่อน เราก็เอาไปวางอัดเสียงอาจารย์ทุกวิชาทุกรอบ วันหนึ่งเราเรียนเยอะมาก ความโฟกัสของเราอะมันจะไม่ได้ตลอดทั้งสามชั่วโมงหรือสองชั่วโมงที่อาจารย์สอนอยู่แล้วอัดเสียงเสร็จปุ๊บเก็บไว้เป็นวิชาวิชาปุ๊บก็มาฟังอาจารย์พูดอีกรอบหนึ่ง
อืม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 ใช่ใช่ ซ้
ซ้ำเน้นว่ามันมีประโยชน์เพราะว่าเหมือนกับว่าอาจารย์เขาอะเวลาสอนอะก็เขาก็จะเอาสิ่งที่เขาสอนเนี่ยมาออกข้อสอบ เพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยเราได้เยอะ
ำส่วนไทยก็คือจดเลคเชอร์ตามที่อาจารย์พูดนั่นแหละมันก็จะเป็นแบบ short note สรุปแล้วก็ไม่ต้องอ่านทั้งหมดอย่างนี้ไง
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ติวเพื่อนนะ อย่างนี้ก็ชอบติวฮัน การที่เราได้พูดได้ติวได้สอนเพื่อนเนี่ย มันก็เป็นการทบทวนความรู้ของเราไปด้วย
สมกับเป็นเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทองนะคะ รับเลยถ้วยรางวัล
ขอบคุณครับ มาที่คำถามต่อไปนะ ภูมิใจกับเรื่องอะไรที่สุดในชีวิตครับ
ที่เรียนจบนะคะ
เรียนทันตะหกปี หนักหนามากในการเรียน
หนักหนาอยู่เนาะ
ช่วงไหนที่หนักสุด
ช่วงคลินิกหนักสุดอันว่า
ช่วงที่คือปีห้าปีหก
มันเครียด
แต่สำหรับนี้เรียกว่าตอนปีสี่อ่ะ เรียนเลคเชอร์เยอะมาก
อืมสอบวันหนึ่งกี่ตัวนะ
ในห้าวันจันทร์ถึงศุกร์สอบสิบสามตัวอดหลับอดนอนมี
เออ ได้นอนนิดเดียวอ่ะ
นอนนิดเดียวมาก ก็นะ เรียนจบมาได้ก็ <laughs> สุดๆนะครับผม เคยเสียใจหรือเสียดาย แบบอยากกลับไปแก้ไขเรื่องอะไรในชีวิตไหมคะ ถามว่าอยากกลับไปแก้ไขอะไรไหมก็คือไม่
อืม อืมไม่มีนะ
ไม่มี เวลาจะทำอะไรอ่ะ ก็คือคิดให้ดีให้รอบคอบ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ถ้าอยากจะทำอะไรจริงๆก็คือต้องต้องคิดหลายรอบนิดนึงเนาะ
คิดหลายรอบคือเราก็เคยอ่านหนังสือ หนังสือแบบทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย เราก็เจอคำหนึ่งที่เขาบอกว่าเวลาอยากทำอะไร
อืม อืม
ให้นึกถึงตอนว่าเราอายุหกสิบ แล้วเราย้อนกลับมาเนี่ย
อืม
เราอยากทำสิ่งนี้ไหม อย่างเพื่อนในคนนึงอย่างเงี้ย ตอนสมัยเรียนหนังสืออย่างเงี้ย เพื่อนก็ชวนกันไปเรียนเต้น มันก็มาถามเนี่ยว่าอยากไปเรียนเต้น
เออ
เนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยเนี่ยไปอ่านหนังสือมา เจอมาประโยคนี้ว่าแบบให้คิดว่าตอนอายุหกสิบเราย้อนกลับมาเนี่ยเราอยากทำสิ่งนี้ไหม
อืมอืมอืม
ถ้าเราไม่ได้ทำเราจะเสียดายไหมมันก็ไปเรียนเต้นมันก็บอกว่าเป็นโอกาสครั้งเดียวในชีวิตของมันเลยที่ว่ามันจะได้เรียนเต้น
อืมจริงเหรอ
พอยิ่งอายุเยอะเยอะขึ้น มันโอกาสได้ทำแบบนี้ก็จะน้อยลง เพื่อนๆหลายคนก็ถามว่าเนี่ยอยากทำ YouTube เราก็บอกว่าทำเลย
อืม
เพราะว่าถ้าเราไม่เริ่มทำโอกาสที่ได้ทำอ่ะ
อืม
มันก็จะน้อยลงไปเรื่อย
อืมอืมถูก
มาที่คำถามต่อไปนะครับ เปลี่ยนมาเป็นโหมดชิวๆบ้าง
โอเค
มีผลไม้ที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบ
ผลไม้ที่ชอบเหรอกินได้หมดอะตามฤดูกาลเราก็กินได้จริงๆก็อยากกินทุเรียนชอบทุเรียนเหมือนกันแต่ว่าเน็ตไม่ให้กิน
อืมอืม ไม่ไม่ชอบไม่ชอบกลิ่นทุเรียน ทุเรียนขนุนอะแบบแรงๆอะไรอย่างเงี้ยคือไม่กินแล้วก็ไม่ให้คนอื่นกินด้วย
เออ ไม่ให้เอาเข้าบ้านนะคะ
ไม่เอาเข้าบ้าน
เพราะเข้าบ้านมาเออทุเรียนนึกออกไหมมันก็จะมีกลิ่น
ถ้าจะกินกินได้แต่ไปกินที่อื่น อยากเห็นวอลเปเปอร์บนมือถือของพี่เนสพี่ฮันจัง
วอลเปเปอร์เหรอตอนนี้เป็นอะไรนะเป็นรูป
ใช่ แต่ลูกตื่นละ
เอาลูกตื่นแล้ว
Twelve seconds later.
โอ้หัวยุ่งเลยตื่นมาหัวยุ่งเลยครับเออพ่อแม่ทำอะไรกันพ่อแม่ตอบคำถามอยู่ครับเรามาตอบคำถามกันต่อนะ
หัวยุ่งเลย ได้คำถามต่อไป
อยากเห็นวอลเปเปอร์บนมือถือของพี่เนสพี่ฮันจังเลยค่ะ
ได้เลยครับ เดี๋ยวว่าให้ดู
วอลเปเปอร์ตอนนี้ก็คือเป็นรูปเราสามคน
สามคนมีอันดัตอยู่ในท้องตอนนั้น
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เป็นรูปที่เราถ่ายกับพี่เป่า
ใช่ชอบนะคะถ้าพี่เนสพี่ฮันไม่เป็นหมอฟันคิดว่าตัวเองจะทำอาชีพอะไรคะ
ฮันคิดว่าจะทำอะไร
ฮันเหรอไม่รู้เลยอะไม่มีอะไรที่ชอบเลยอะ
ตอนเด็กๆอยากเป็นอะไร
อยากเป็นหมอฟัน
โอ้โห คนนี้ก็คือได้ตามที่อยากเป็นเลย ตอนสมัยเด็กๆอ่ะ เด็กก็อยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ แต่คิดว่าคงไม่ได้เป็นนักวิทยาศาสตร์ถ้าไม่ได้เป็นหมอฟันนะ สจ๊วตอะไรอย่างเงี้ย น่าจะแบบต้อนรับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รับอะไรดีครับ ชากาแฟ
คุณคะคุณรับอะไรดีคะ
ชากาแฟ ประมาณนี้หรือไม่ก็แบบเซลล์
เซลล์
ขายของ
อันนี้พูดเก่งนะคะ
ขายของ ซื้อไหมครับ เราจะมีอันนี้แถมให้นะครับ หนึ่งแถมสอง สองแถมแปดนะครับผม
โอ้โหแถมเยอะจังเลยค่ะถามนี้คนถามเยอะมากเลยนะว่าเนทานับถือศาสนาอะไร
นับถือศาสนาอิสลามตั้งแต่แรกเลยพ่อก็คือนับถืออิสลาม
ดั้งเดิมใช่ไหมอ๋อ
แม่ก็คืออิสลาม
อืมที่คนเขาแบบถามเยอะๆเพราะว่าเธอแบบหน้าตาหน้าจีนอย่างนี้เปล่า
มีเชื้อจีนนะ
เหนือเนาะ
มีชื่อจีนด้วยนะ
มีชื่อจีนด้วยชื่ออะไรอ่ะนี่ไม่รู้
ใช่ หมาเนียนสือ แซ่หมา
อ๋อแซ่มา
ชื่อก็คือเนียนสือ
ชื่อคือเนียนซือเหรอแปลว่าอะไรอ่ะ
ใช่ ไม่รู้ ไม่รู้ แม่จะมีเชื้อสายจีนนิดนึง
อ๋อ
คุณแม่พูดภาษาจีนได้ แต่วันนี้นะพูดได้นิดหน่อย มีเจ้าสมอมิงจื้อ
แปลว่า
เธอชื่ออะไร
อ๋อ
อ่า แล้วบอกวอเจ้าหมาเนียนสือ
อ๋อ
ฉันชื่อหมาเนียนสือ มีเจ้าสมอมิงจื้อ อันดัสครับ อันดัสครับ
ชีวิตหลังมีลูกเป็นยังไงบ้างคะรีวิวชีวิตการเป็นพ่อแม่หน่อยค่ะ
เป็นไงบ้างครับ คนนี้บทบาทหนักสุดในการมีลูกนะครับผม
มันก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเนาะ
ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ก็คือถามว่าชีวิตมีลูกเป็นยังไงเหนื่อยไหม
เหนื่อยนะ
ใช่ เหนื่อยมาก พอมีลูกแล้วชีวิตจะเปลี่ยน เปลี่ยนจริงๆเวลานอนเวลาตื่นเปลี่ยนการทำงานเปลี่ยน
ก็เปลี่ยนจริงๆอืม ใช
การใช้ชี่วิตเปลี่ยน ถูกไหม เรามีอีกหนึ่งชีวิตที่เราต้องดูแล เพราะฉะนั้นเราก็ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปหมดเพื่อ adapt กับเขา
แต่มีแล้วมีความสุขนะ
ใช่ครับ
ไหนยิ้มหวานหน่อยให้ได้ยิ้มหวานโอ้
เอ
คำถามต่อไปนะคะ เลี้ยงลูกกันเองไหมคะ เลี้ยงกันเองนะคะสองคน ก่อนคลอดก็คือคิดอยู่ว่าเฮ้ยแบบเราเลี้ยงกันเองได้ไหมเนาะไม่รู้ออกมาคือเลี้ยงไม่เป็นนะไม่เคยมีออกมาจริงๆก็คือ
ใช่
ก็ตามสภาพอะ <laughs> ถูก
ก็คือค่อยๆเลี้ยงไปเวลามีอะไรแล้วก็ไปปรึกษาเพื่อนฝูงหรือว่าปรึกษาแบบพ่อแม่ปู่ย่าตายายตามสไตล์
ใช่ อืม แต่อยู่บ้านก็คือไม่มีพี่เลี้ยงเลี้ยงกันเองสองคนแต่ถ้าวันไหนต้องไปทำงานทั้งคู่ก็คือจะพานัดไปด้วยไปคลินิก
ใช่ครับ
แต่ว่าก็คือจะมีคนดูที่คลินิกแป๊บๆ
หรือว่าจะมีช่วงไหนที่ปู่ย่าตายายมาก็อาจจะเป็นปู่ย่าตายายช่วยดู
น้องอันดัตเลี้ยงง่ายไหมคะ
จะว่าเลี้ยงง่ายก็ไม่ง่ายซะทีเดียวแต่ว่าเลี้ยงยากก็ไม่ยากซะทีเดียวก็คือกลางๆ
คิดว่าหน้าที่ของพ่อแม่คืออะไรคะ
ฉันคิดว่าไงครับ
เหมือนปลูกต้นไม้อะป้าคือเราก็ต้องดูแลรดน้ำพรวนดิน เพื่อให้เขาโตไปไปในแบบที่เราคิดว่าเออ คือมันน่าจะดีกับเขา ก็ต้องดูเขาด้วยนะว่าแบบเขาจะชอบอะไรใช่ไหม
เราสองคนก็ตั้งใจกันแล้วว่าเราก็จะเป็นพ่อแม่ที่ไม่ได้อยากให้ลูกเป็นในสิ่งที่เราอยากให้เป็น
รู้สึกว่า ใช่ใช่ใช่ เออใช่ใช่ไม่ไม่ได้เป็น
อยากให้ลูกเป็นในสิ่งที่เขาอยากจะเป็น
ถูก แล้วก็ประเทศแรกที่อยากไปหลังจบโควิดไม่ได้เดินทางนานมากเลยนะ รู้สึกแบบไม่ชินว่ารู้สึกแบบถ้าเดินทางอีกทีนึงจะเป็นยังไงนะ
ใช่ ไม่ชิน ใช่แล้วมีอันดัตไปด้วยเนี่ยคิดไม่ออก
คิดไม่ออกจริง
ก็ยังมีหลายประเทศที่อยากไปมากตุรกีดูไบนิวซีแลนด์ออสเตรเลียสิงคโปร์
ๆไอซ์แลนด์ก็อยากไป
ยูไอซ์แลนด์กรีซซาอุอ่ะก็อยากไปถูกไหม
แต่เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงถ้าเปิดปุ๊บเราจะได้ไปไหนกันก่อน
แล้วก็ต้องดูลูกด้วยเนาะว่าลูกไหวไหมเราก็ไม่รู้ว่าแบบลูกเขาปั้งเดียวนั่งเครื่องสี่ห้าชั่วโมงหกชั่วโมงเป็นยังไงร้องจากบนเครื่องบิน
ต้องดูใช่ เครียดอย่างเดียวเลยถ้าลูกร้องบนเครื่องบินเราจะเครียดมากเลยนะเก่งๆเราไม่ร้องไห้บนเครื่องใช่ไหมไม่ร้องไห้ใช่ไหมคะ
ไม่ลองเนาะ ใช่ เออ
เป้าหมายในชีวิตตอนนี้ของพี่เนสพี่ฮันคืออะไรคะ ก็คงจะเป็นโฟกัสเรื่องการเลี้ยงลูกนั่นแหละ
ใช่วางแผนอนาคตให้ลูกอย่างเช่นว่าเรียนอะไรกิจกรรมทำอะไรอะไรเงี้ยอันนี้เป็นเป้าหมายตอนนี้แล้วเป้าหมายของตัวเอง
ใช่ ถูก ของตัวเองก็คือเลี้ยงลูกยังไงให้เราก็สบายด้วยอ่ะ ให้ทุกอย่าง balance อะ
ทั้งเรื่องทำงานครอบค่รัว
ใช ทำงาน
ลูกแล้วก็ความเป็นตัวเองจิตใจตัวเองในสิ่งที่เราอยากจะทำด้วย
ถูก ใช่ใช่ใช่ก็ต้องไปอยู่ตรงนั้นเนาะคิดว่าตัวเองในสิบปีข้างหน้าจะเป็นยังไงคะ
คิดว่าก็จะพยายามทำให้ตัวเองแล้วก็ครอบครัวเนี่ยมีความสุข เอ้ยตบมือตบมือตบมือไฮไฟไฮไฟไฮไฟ
ตบมือแล้วสินะตบมือตบมือ
เออ
เย้จบได้ดีนะคะ จบแล้วนะ หมดแล้วคำถาม
ขอบคุณทุกคนที่ตั้งคำถามมา
นะ
หรือว่าใครจะไปดูคลิปย้อนหลังคำถามของเราก็ได้นะเราก็เคยตอบคำถามไปบ้างแล้วพวกใช้กล้องอะไรเรียนโรงเรียนอะไรอันนี้เราเคยตอบคำถามไปแล้วเดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับผม
อ๋อ อืม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ดัดยิ้มหวานเลย ยิ้มหวาน
เออเอาชี้ชี้ชี้
เดี๋ยวนี้ชอบชี้นะ ดัดชอบชี้ชี้เป็น
อ๋อเขาจะเอาปลาปลาปลา
เอาปลาเหรอคะพ่อพ่อเอาปลาให้
มามามา อืม
หมอปลา
<laughs> งั้นไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบายเออ
ย